สวัสดีค่ะ สลินทร์วงศาลิยวานิชนะคะ หรือโค้ชสลิน Certified Image Coach จากประเทศสหรัฐอเมริกา ทำไมถึงเป็น Certified Image Coach ทำหน้าที่อะไร Certified Image Coach ทำหน้าที่ในการปรับลุคเปลี่ยนบุคลิกภาพ เพิ่มออร่าให้เฉิดฉายในแบบที่เป็นคุณ โดยส่วนตัวทำไมถึงมาเรียน Image Coach เพราะว่าเป็นคนชอบแต่งตัว เป็นคนชอบแฟชั่น ชอบ Mix and Match จนคนมาถามว่าทำไมทำไมเธอถึงกล้าใส่แบบนี้ เราไม่มีคำตอบให้เขาไงเราก็เลยไปเรียนเพื่อที่จะมีหลักการ เอามาตอบแล้วเอามาสอน เอามาช่วยให้คนอื่นมีความสุขกับการแต่งตัวของตัวเองได้มากขึ้นทำไมถึงต้องใช้ Image Coach เพราะว่าบางคนหลาย ๆ คนเนี่ยไม่แน่ใจว่าแต่งตัวแบบนี้แล้วมันเหมาะกับคุณหรือเปล่า คุณแต่งออกมาแล้วสีแบบนี้คุณชอบ แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับสีผิวของคุณ แต่งออกมาแล้วอาจจะเห็นแต่เสื้อผ้า ไม่เห็นตัวคุณ ไม่ได้เพิ่มออร่าให้เป็นคุณ แต่ถ้าเกิดคุณมาใช้ Image Coach เราสามารถบอกสีที่เข้ากับสีผิวของคุณได้ เพิ่มความเป็นออร่า เพิ่มความเฉิดฉายในแบบที่เป็นคุณ แล้วคุณจะมีความสุขกับการแต่งตัวมากขึ้นค่ะ นี่คือ Stylerin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ใกล้จะถึงซัมเมอร์แล้ว สาวๆของเราคิดหรือยังว่าจะไปเที่ยวไหน คงจะไม่พ้นทะเลใช่ไหมคะ แล้วถ้าทะเลเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยคือชุดว่ายน้ำ item สุดฮิตคือชุดว่ายน้ำที่อยู่ริมทะเล วันนี้จะมี สิบ เทรนด์ชุดว่ายน้ำที่ห้ามพลาดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมาแนะนำให้ฟังกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ลายแรกกันเลยนะคะ ลาย Animal Print หรือลายลวดลายสัตว์ นึกออกไหมคะว่าลวดลายสัตว์คืออะไร คือลายม้าลาย หรือลายเสือดาวนั่นเองค่ะ เราจะเพิ่มความเซ็กซี่ เพิ่มความเขาเรียกว่า fierce หรือดุร้ายริมทะเลกันนะคะ ลายเนี้ยมันมาตลอดอยู่แล้ว แต่เทรนด์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังคงอยู่ แต่ถ้าเรากลัวว่าเราจะเป็นสักไปเลยทั้งตัวเนี่ย เราสามารถที่จะใส่ข้างบนเป็นลาย ข้างล่างเป็นสีพื้นก็สามารถทำได้นะคะแบบต่อไปคือแบบที่เรียกว่า wrap up wrap up คืออะไร wrap up คือจะเป็นบิกินี่สองชิ้นที่มีเส้นสายมาพันที่รอบเอว เพื่อให้เราดูเป็นคนที่มีเอวเว้ามากขึ้น เพิ่มความเซ็กซี่ เพิ่มเส้นนำสายตาให้หนุ่มๆเนี่ยไม่ได้มองตรงส่วนที่เราไม่อยากให้เขามอง แต่ให้เขามามองที่เอวของเรามากขึ้น โดยส่วนใหญ่สีแบบนี้เราจะทำเป็นสีสดๆ สีเหลืองมะนาว สีเขียว หรือแม้กระทั่งสีแดงเนี่ยเราก็ใส่ได้ต่อไป แบบต่อไปนี่จะเป็นเรียกว่า high cut high cut นี่คือหนุ่มๆน่าจะชอบนะคะ เป็นแบบว่าเว้าขาสูง ทำให้โชว์อวดเรียวขาสำหรับใครที่มีต้นขาใหญ่เนี่ยแบบนี้เหมาะมาก ทำให้ดูขายาวขาเล็กเรียวนะคะ เหมาะสำหรับชุดว่ายน้ำที่เป็นสีสดๆ สีนีออนเนี่ยทำได้ โดยเฉพาะสีดำเนี่ยสีท็อปฮิตคลาสสิกเซ็กซี่ที่สุดของแบบนี้ ต่อไปเป็นสีประจำปีของ สอง พันยี่สิบเอ็ด คือสีเขาเรียกว่า Tangerine Dream หรือสีส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานคือสีส้มบวกกับสีเหลืองนิดๆ เป็นสีเดียวกับเคยเห็นพระอาทิตย์ตกไหมเวลาพระอาทิตย์ตกแล้วเราเดินอยู่ริมหาดจะเป็นสีออกส้มๆ แล้วเราใส่ชุดสีส้มเดินนะ มันเข้ากันกับบรรยากาศริมทะเลมาก ที่สำคัญคือสีเนี้ยสามารถใส่เข้ากับทุกสีผิว ไม่ว่าคุณจะสีผิวขาว สีผิวเข้ม สีผิวอ่อนซีดใส่สีนี้เหมาะแล้วขึ้นทำให้คุณดูโดดเด่นริมทะเลเลยนะคะ แบบต่อไปเนี่ยเป็นเรียกว่า tropical print tropical print เนี่ยส่วนใหญ่พวกแบรนด์ไฮโซเนี่ยเขาจะนิยมใช้ ถ้าคุณไปสังเกตพวก Fendi หรือ Marni เขาจะใช้ลายแบบนี้คือลายใบไม้ลายป่าดงดิบที่เป็นลายใบไม้ใหญ่ๆที่ปีที่แล้วเราฮิตกันลายใบไม้ใหญ่ๆเขาจะใช้แบบนี้กัน ถ้าใครซื้อมาใส่เนี่ยจะมีความไฮโซ elegance หรูหราติดเทรนด์ของ top brand ชุดว่ายน้ำกันเลยทีเดียวนะคะ แบบต่อไปเนี่ยใครคิดว่าบิกินี่เนี่ยจะเพิ่มความเซ็กซี่ได้อย่างเดียว ไม่ใช่เลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนอกจากแดดแรง เราออกไปถ่ายรูปกลางแดดแล้วเรากลัวผิวเนี่ยไหม้เราใช้เรียกว่า undercover คือบางคนกลัวแขนใหญ่เนอะเขาก็ใส่แบบมีแขนยาว แต่ว่าเว้าอกลึก แล้วก็เปิดอยู่ประมาณหน้าอกนะเปิดซิกแพคของเราเนี่ยที่เราทำมาพร้อมสำหรับฤดูร้อนเนี่ยเราโชว์ซิกแพคของเราใส่แบบนี้พร้อมกับ high cut จะทำให้ดูเซ็กซี่ดูสวย ไม่ใช่บิกินี่อย่างเดียวที่ทำให้ดูเซ็กซี่นะคะ แบบนี้น่าติดตามน่าค้นหามากกว่าอีก จะเป็นชุดว่ายน้ำแล้วเนี่ยเรายังอยากเป็นสาวหวาน ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นสาวหวาน แล้วอยากเซ็กซี่ไปในตัวด้วยเนี่ยแนะนำชุดว่ายน้ำแบบนี้เลยเรียกว่า ruffle ruffle คือเป็นชุดว่ายน้ำที่มีจีบ มีระบาย มีความเป็นชีฟองอยู่ริมตรงขอบตรงชายชุดว่ายน้ำพวกนี้เราสามารถทำได้เพิ่มความเซ็กซี่ของความเป็นผู้หญิง ซึ่งสาวๆเนี่ยนิยมและเราสามารถที่จะ mix and match กับกางเกงยีนขาสั้น กางเกงยีนแล้วใส่ไปดินเนอร์หรูๆริมสระน้ำริมทะเลก็ได้อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้อันนี้มาใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาเรียกว่า vegan leather vegan เนี่ยมาจากคำว่าพืชผักรักโลก อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำรักโลกเทรนด์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือเป็นทำจากพลาสติกที่ย่อยสลายได้นำกลับมาใช้ใหม่โดยที่มาทำเป็นชุดว่ายน้ำโดยชุดว่ายน้ำแบบนี้เราก็หนีไม่พ้นความเซ็กซี่คือบิกินี่ที่ใช้มาตั้งแต่รุ่นคุณแม่ แปดสิบ เราก็ยังใส่ดู แต่ชุดอันนี้นอกจากใส่สวยแล้วเนี่ยเรายังรักโลกได้อีกนะคะ อันนี้ก็มาแรงกันเลยทีเดียว แบบต่อไปเนี่ยสำหรับสาวไฮโซ นั่งอยู่บนเรือยอชต์สวยๆ นอกจากบิกินี่ที่เขาใส่กันแล้ว เราใส่แบบนี้ได้เรียกว่า Beyond the Beach คืออาจจะเป็น one piece ที่มีรายละเอียดฉลุตรงท้องเพื่อโชว์ซิกแพคนิดๆ หรือว่าเป็นแบบสีสวยๆ สีไฮโซ สีขาว สีดำ สีแดง เลือดหมู แล้วใส่ใส่กับอ c เซสซอรี่พวกแว่นตาหรือหมวกยืนสวยๆบนเรือยอชต์ถ่ายรูปลง ไอ จี เนี่ยไม่มีพลาดรุ่นเนี้ยบอกเลยต้องมีแบบสุดท้ายของเราคือเห็นมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่คือแบบคล้องคอ บิกินี่คล้องคอแล้วก็เป็นสายเล็กๆผูกที่ข้างหลังโชว์แผ่นหลังสวยๆของเราใส่คู่กับกางเกงที่จะเป็นขาเว้าหรือเป็นเอวสูงก็ได้เพื่อที่จะเก็บรูปร่างของเราแบบนี้ก็นิยมกันในในสีที่เป็นสีสดๆสีเหลืองสีแดงสีเขียวหรือแม้กระทั่งสีขาวและสีดำอันนี้ก็เป็นที่นิยมเพื่อเปิดแผ่นหลังให้เราดูแล้วก็สายเล็กๆเพิ่มความเซ็กซี่เวลาหันหลังแล้วเนี่ยใครเขาก็อยากจะมาดึงสายเส้นนั้นของเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สิบ เทรนด์ชุดว่ายน้ำที่ห้ามพลาดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด สาวๆ อย่าลืมไปซื้อติดตู้กันเตรียมซัมเมอร์นี้นะคะแล้วติดตามโค้ชสลินใน อี พี หน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วถ้าใครมีคอมเมนต์ต้องการให้โค้ชสลินเป็นที่ปรึกษาเรื่องชุดว่ายน้ำไปดูชุดว่ายน้ำแล้วไม่แน่ใจ ดี เอ็ม มาเลยนะคะยินดีรับปรึกษาให้ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ